โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V รถเชียอะไรจอดขวางทางนะมึงไอสัตว์ นี่ตัวนี้ไม่เฟี้ยวอ่ะเราต้องเป็นชาวแก๊ง นี่ <laughs> พี่แฟรงค์อะไรวะ พี่แฟรงกินของเรานะฮะ รอเราอาการ ชาวแก๊งของเรานั่นเอง นี่ไมเคิล โทรศัพท์มาว่ะเฮ้ยลุง เฮ้ยโทษลุง ครับขอโทษครับลุง อ้าวมาเดียวเองนะกลัวแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลย แน่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ลุง รถโคตรแรง อ้าวกูตาย เฮียมึงเวลหนึ่งเป้าวะ เว้ย ลุงทำไรอ่ะ ฮะ อะไรนะ พูดเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรเชี่ยอะไร ติดดาวตำรวจ ติดกูตำรวจ อย่า ตำรวจมาตำรวจมาขอรถหน่อย ตำรวจมา ไปแล้วอ๋อนอน ไปแล้วจ้า ตำรวจมา เชี่ยรถเชี่ยอะไรนี่ ไปแล้วจ้าโอ้โหมากันตรึม เอ้ย ยิงไหมอะยิงไหมอะอย่ายิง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  เชี่ย ยิงทำเชี่ยอะไรวะ เชี่ยแล้วตัดผมอยู่ตรงไหนนี่ไง อย่ายิงอย่ายิง ลุงตำรวจไล่ผมอ่ะ มาตัดผมกันก่อนฮะ ไม่คิดตังค์ ขอบคุณครับลุง มาแล้ว โอเค ขอบใจลุง มึงให้กูจ่ายตังค์ใช่ไหมไอ้สัตว์เจอกูแน่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงให้กูจ่ายตังค์ใช่ไหมไอ้สัตว์ ฮะ กูจ่ายตังค์ใช่ไหม มึงโดนไอ้ควายโง่ นี่ไงให้กูจ่ายตังค์อะ ไปก่อนเด้อตำรวจมาแล้วไปแล้วจ้าตำรวจมาจ้า ไปแล้วจ้า เฮ้ยรถสวยจังเลยอะรถอยากได้รถอ่ะ พี่ครับพี่ครับขอรถหน่อย ขอรถหน่อยครับพี่ มึงมานี่ไอสัตว์ กระทืบต่อ กูกระทืบซ้ำด้วยใจเย็นมึงเอาเหรอมึงเอาเหรออ้า สวัสดีจ้ากลับมาแล้ว โอเค เชี่ยแม่งตำรวจจับกูตายเลยสัตว์ เฮ้ยลุง ขอถ่ายรูปด้วยได้เปล่า อยากถ่ายรูปด้วยจังเลยอ่ะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยดิ นี่โคตรหล่อ เฮ้ยตำรวจมันอะไรนักหนาวะ ฮะ เชี่ย เกินไปแล้ว ไอ้ไม่เอาไม่ได้ มึงจะเกินไปแล้วนะตำรวจ มึงเอายังไงกับกูไอ้เหี้ย มึงเอาไงวะ บัดเดียวเองนะ ไอ้ เอ้ยฮะมึงมามึงมา ต่อให้มดอ่ะ กู <gasps> กลัวจะติด3ดาวแล้วอ่ะ อย่าอย่าอย่า หนีได้ไหมหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหลบก่อนไม่เห็นกูหรอก นี่ เห็นไหมหลบได้ เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วขึ้นรถก่อน อีเสียงดังว่ะ เขาก็รู้กูขโมยรถ เดี๋ยวเราไปชุมชนดีกว่า โอเคผมแล้วก็มาถึงชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีลุง สวัสดีลุงเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าไม่อยากติดดาวไม่อยากติดดาวเฮ้ยมีวิธี นี่ควายสู้กูไม่ได้หรอก พลังแห่งสื่อ เฮ้ยลุงลุงวิ่งทำไมอ่ะลุง ลุงอยู่กับผมก่อน ลุงเอ้ย ขอโทษลุงผมไม่ได้ตั้งใจนะ อย่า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 นะครับ มาทักทายชุมชนชาวหาดหน่อย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอุ้ยได้ตังค์ด้วย เชี่ยหมัดเดียวล่วงเลย ไม่ทำอะไรอะเนี่ย เออล่วง ทำอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยสาว อุ้ยสาวอุ้ย น้องสาวทำอะไรอ่ะดูได้เปล่า ฮะ ฮะ โอ้ชิตเหรอฮะ มึงหยุดเอ้ย แม่เย็ด ไปไหนวะไปไหนไปไหน ว้าวพี่อ้วนอู้พี่อ้วน ฮะ พี่อ้วนครับสวัสดีครับพี่อ้วนเฮ้ยพี่อ้วน พี่อ้วนคุยกับผมก่อน ไอ้แว่น เอ้ย ชีแว่น ควายโอ้ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะแล้วมึงทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะมึงอ่ะมาดิกล้ามใหญ่เหรอกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่กูใส่ได้หมดอ่ะกล้ามใหญ่กูใส่ได้หมดกล้ามใหญ่กูใส่ได้หมดกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่ มาดิควาย ไม่ได้เก่งเฮียอะไรหรอก ป้าทำอะไรอ่ะ ป้าทำอะไรครับป้า ป้าทำอะไรครับป้า โอ้ย นี่น้องหมา น้องหมา ฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเอาลุง อะไรอ่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ลงมาเล่นกับน้องหมา ลุงหรือลุงจะเอาอ่ะ ลุงจะเอาไหมล่ะลุงทำผมก่อนนะลุงจะเอาไหมล่ะลุงจะเอาไหมล่ะลุงเอาไหมล่ะ โอ้เก่งจริงนะว่ะไอสัตว์ ไอ้น้องหมา อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษครับคุณ เอ้ยหมากัด หมากัดหมากัด เอ้ยหมากัดหมากัดอย่า กัดกูเหรอมึงอ่ะเฮีย หมาเวน ตำรวจมาตำรวจมาอีกแล้วอ่ะ หนีกันหนีทำไมล่ะหนีทำไมล่ะ ไปแล้วไปแล้วจ้า ตำรวจมา ไปแล้วจ้า เชย ลุงขอหน่อยเอ้ยได้วะ ขอรถหน่อยดิตำรวจจะจับผม อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกนอนลงไป หลับให้สบายนะลุง ไปแล้วไปแล้วกู อยู่ให้โง่ นี่การขับขี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วผมอ่ะ เฮ้ยร้านปืนฮะ ร้านปืนอยู่ไหนวะ นี่ไงร้านปืน นี่ร้านปืน แตกเอ้ย ชนกูอะ ตายซะไอ้เวน พอดีแบบเด็กช่างแถวบ้านมันเยอะไงต้องเอาไปป้องกันตัวหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาค้อนว่า เฮ้ย นี่มันต้อง มันต้องปากฉลาม โคตรเฟี้ยวอ่ะน้อง
That's good for family events.
เฮ้ยปืนสีชมพู โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไปแล้วจ้า ผมไปลองปืนใหม่ดีกว่า นายเห็นปืนใหม่เราเปล่าปืนใหม่เราสีชมพูด้วย ตายยิงตายเลย โอ้โหชนกูอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเคครับเราไปลองปืนใหม่เลยดีกว่า นายยังเห็นปืนใหม่แล้วเปล่า นี่ไง โคตรเฟี้ยวเอ้ย มึงต้องลงมาคุยกับกูแล้วแบบเนี้ยชนกูอะลงมาไอสัตว์ มึงลงมา ไม่ มานี่ไอสัตว์ โดนปากฉลามกูหน่อยเป็นไง โดนปากฉลามหน่อยเป็นไง กระทืบซ้ำยังไงโคตรเถื่อน ตำรวจอีกแล้ว เฮ้ย รถโคตรสวย ต้องจัดซะหน่อยแล้ว นี่ทุบจก ไปเลยไปเลย วิ่งเลยแบบนี้ เย็ด ป่าละจ้า วู้ฮู้ วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบทางหน่อย เฮ้ยเฮ้ยกลุ่มแก๊งกลุ่มแก๊งตายให้หมดตายให้หมดตายควายโง่ ไปแล้วจ้า เฮ้ยตำรวจตำรวจใจเย็นค่อยๆคุยกันนะ ค่อยๆคุยกันตำรวจคุณตำรวจครับค่อยๆคุยกันดิ ตำรวจค่อยๆคุยกันครับผม เฮ้ยตำรวจแม่งเล่นหนักจัดเลยอ่ะ เฮีย ตำรวจแม่งจะเล่นกูไปแล้วจ้า ยังมีฉากบู๊อ่ะ ลงแป๊บ โอ้ย หลบหน่อย ตำรวจมีปัญหาอะไรบ้างเปล่าผมเปล่าครับ เฮ้ยตำรวจอย่าตำรวจอย่าตำรวจอย่าทำผมตำรวจ ตำรวจอย่า ตำรวจ อย่ามาอีสัตว์เชี่ยกูไม่โปรด้วยไอสัตว์ ยิงยิง ว้าวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวว่ะ เฮีย แม่งมาเยอะจริงเก่งไม่กลัวโกโดนลุมอ่ะ ไปแล้วไปแล้วจ้า ตำรวจ มาเหอะมันก็มาเหอะว่ะ ก็มาเหอะว่ะ กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วไงแต่วันนี้คือกูไม่ไหวแล้วด้วย แดก RPG กูหน่อยเป็นไงควายมานี่ ตาย โอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างกับ GTA V ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเฮ้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ เจอกัน